สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงแกงเขียวหวานตามร้านข้าวแกงทั่วๆไปนะคะ ที่เราเห็นก็จะใส่มะเขือ หรือใส่หน่อไม้นะคะ แต่ถ้า ไปเห็นว่าแกงเขียวหวานใส่ฟักเขียว นั่นก็คือ พ่อครัวหรือแม่ครัวคนนั้นเป็นคนจีนค่ะ เราไม่ได้ทานแกงเขียวหวานใส่ฟักเขียวมานานแล้วค่ะ พอดีวันนี้ไปร้านเอเชีย เจอฟักเขียวค่ะ แต่เป็นฟักเขียวอ่อน ไม่เป็นไรค่ะ อยากทาน อร่อยสู้ฟักเขียวแก่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ พอก้อมแกล้มไปได้ วันนี้ก็จะทำ แกงไก่ใส่เครื่องในไก่ใส่ฟักเขียว แต่เป็นฟักเขียวอ่อนนะคะ มาค่ะ มาเข้าครัวกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วยสะโพกไก่ 300 กรัมค่ะ เครื่องในไก่ 200 กรัมค่ะ พริกแกงเขียวหวาน 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ฟักเขียว 400 กรัมค่ะ กะทิ 400 มิลค่ะ น้ำเปล่าประมาณ 400 มิลค่ะ เครื่องปรุงรสก็จะประกอบด้วย น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา ประมาณ 4 ถึง 6 ช้อนโต๊ะแล้วแต่ความเค็มของน้ำปลานะคะ ต้องลองชิมเอาค่ะ ส่วนตกแต่งนะคะ ก็ประกอบด้วยใบมะกรูด ตามชอบนะคะพริกชี้ฟ้าแดงตามชอบ ใบโหระพาตามชอบค่ะ ฟักเขียวนะคะ ล้างทำความสะอาดปอกเปลือก เสร็จแล้วก็จะเอา ไส้ออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ฟักเขียวเราเป็นฟักอ่อนค่ะ เราหาฟักแก่ไม่ได้ ฉีกใบมะกรูดเตรียมไว้นะคะ เด็ดใบโหระพาเตรียมไว้เลยนะคะ ซอยพริกไว้แต่งหน้านะคะ เราจะซอย แล้วแต่ชอบนะคะ ซอยพริกไว้แต่งหน้าแล้วแต่ชอบนะคะ จะซอยเฉียงซอยกลมก็แล้วแต่นะคะ ไก่ส่วนสะโพกนะคะ เลาะกระดูกออกแล่หนังออกถ้าใครชอบหนังก็เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เอาหัวกะทิใส่กระทะนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ก็ใส่ เครื่องแกงเขียวหวานลงไปค่ะ ผัดจนเครื่องแกงหอมนะคะ พอเครื่องแกงหอมนะคะ กะทิแตกมันดีค่ะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ สามารถเติมหัวกะทิได้นะคะ เติมน้ำกับหัวกะทิเนี่ยนะคะค่อยๆเติมนะคะ คือถ้าใครชอบ น้ำขลุกขลิกก็ต้องค่อยๆเติมนะคะไม่งั้น น้ำมันจะเยอะไปค่ะ เศษน้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ กะทิยี่ห้อนี้ข้นค่ะ ใส่ไม่ต้องถึงกระป๋องนี่ก็มันเลยค่ะ ใส่ฟักเขียวค่ะ เติมน้ำหน่อยค่ะให้ท่วมฟักเขียว ปิดฝาเคี่ยวให้ฟักเขียวสุกนะคะ ระหว่างนี้ก็เปิดฝาคนหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าฟักเขียวจะได้สุกนะคะ ฟักเขียวสุกยากหน่อยนะคะต้องเคี่ยวนานๆหน่อย พอฟักสุกแล้วนะคะชิมรสค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ชิมรส ชอบรสไหนเพิ่มเอานะคะ พอชิมรสถูกใจแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ พอพริกสุกหอมดีนะคะใบมะกรูดหอมดี ใส่โหระพาค่ะ พอใส่โหระพาเสร็จปิดไฟเลยนะคะ แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักเขียวของเราก็เสร็จแล้วค่ะน่าทานไหม เปลี่ยนบรรยากาศจากมะเขือเป็นฟักเขียวบ้างก็ไม่เลวนะคะ สามารถนำไปทานคู่กับขนมจีนหรือข้าวสวยร้อนๆวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ